สวัสดีค่ะ วันนี้จะจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Facebook ปิดกั้นการมองเห็นนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแก้ยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกให้กลับไปตรงหน้าจอนะคะ ที่มีคำว่าแอปของ Facebook นะคะ แล้วกดเข้าไปได้เลยค่ะ พอเรากดเข้ามาตรงหน้าเพจของตัวเองแล้วนะคะ ให้เรากดไปตรงมุมขวามือค่ะ ตรงที่มีขีดสามขีดนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ และเราก็จะเห็นว่า Facebook เขาอัปเดตใหม่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลือกดูได้เลยว่าเราอยากดูอะไรบ้าง แล้วถ้าเราอยากเห็นว่าเพื่อนๆ หรือว่ากลุ่มหรือว่าเพจที่เราติดตาม เราอยากเห็นอะไรที่เขาอัปเดตล่าสุด ให้เรากดลงไปตรงช่องนี้ค่ะ ช่องทางซ้ายมือ ช่องที่สองนะคะ กดลงไปปุ๊บ แล้วเราก็จะเห็นเลยค่ะว่าอะไรบ้างที่เขาอัปเดตเมื่อสักครู่ก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะติดตามทันว่าอะไรบ้างที่อัปเดตณตอนนี้ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการติดตามทั้งกลุ่มเพื่อนหรือว่าเพจต่างๆ เห็นไหมคะ ว่าการแก้ปัญหาการปิดกั้นของ Facebook ทำได้ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Patinya's Kitchen Channel และเพจทำอาหาร Patinya's Kitchen Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด ติดตามสูตรอาหาร และเบเกอรี่ และขนมปังต่างๆที่คุณชอบค่ะ รับรองว่าสูตรทุกสูตรที่ลงไปให้ คุณสามารถทำจริงได้ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ